แต่ถึงแม้มีงาน มีงานภายนอกจะมีงานมากมายก่ายกองหรืออย่างไรก็ตามเถอะแต่เรื่องหลักใจ หลักภายในแล้วอย่าอย่าละเลยอย่าละหลวม อาจจะงานภายนอกยังไงก็ตามเถอะเออเราก็เราแบ่งเวลาให้งานภายนอกแต่งานภายในอย่าไปละหลวมเด็ดขาดงานสำคัญที่สุดก็บอกแล้วว่างานสำคัญที่สุดก็คืองานภายใน งาน งานรื้อภพรื้อชาติงานชำระจิตใจของเราเนี่ยเป็นงานสำคัญที่สุด ถ้า ถ้างานงานภายในเหลวไหลล้มเหลวไปแม้งานภายนอก จะจะดีอย่างไรมันก็ไม่ได้ประเสริฐอะไรหรอก ความประเสริฐจะต้องเกิดขึ้นมาจากภายในจิตในใจของตนเองถ้าถ้างานภายในสำเร็จแล้วภายนอกอะไรต่ออะไรมันก็แต่มันก็พลอยดีไปทั้งนั้นแหละเพราะมันออกไปจากภายในจิตในใจของเราเพราะฉะนั้นแม้จะมีงานภายนอกก็ไม่ใช่ข้ออ้างทำให้งานภายในละหลวมหรือย่อหย่อน งานภายในสำหรับงานภายในแล้วไม่มีข้ออ้างใดที่จะมาทำทำให้งานภายในย่อหย่อนละหลวม ต้องมุ่งหน้าพยายามภาคเพียรรักษาจิตรักษาใจของตนเองให้อยู่ในแวดล้อมของธรรมของธรรมของศีลธรรมให้ได้ อย่างน้อยก็พยายามให้มีความสงบเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงจิตหล่อเลี้ยงใจของตนเอง ถ้าจิตใจพอมีความสงบเป็นเครื่องหล่อเลี้ยง อยู่ในสภาพฐานะอย่างไรอยู่ในสถานที่ใดมันก็พอมีความร่มเย็นมีมีความอบอุ่นมีความสุขไปได้ แต่ถ้าจิตใจหาความสงบไม่ได้อยู่ที่ไหนก็หาความสุขไม่ได้หรอกเมื่อจิตใจมีแต่ความดิ้นรนทุรนทุรายทะเยอทะยานอยู่ตลอดเวลาหาความสุขไม่ได้มีแต่ความเร่าร้อนมีความขุ่นมัวทั้งนั้นน่ะอันนี้ไม่เป็นมงคลแต่ถ้ามีความมีความสงบแล้วอยู่ยังไงก็มีความมีมีความสุขได้ เพราะฉะนั้นความสงบเนี่ย เป็นความสำคัญเบื้องต้นอย่างยิ่งที่พวกเราจะต้องพยายามอบรมจิตอบรมใจของเราให้มีความสงบและก็รักษาความสงบนั้นไว้ จากนั้นทางด้านปัญญา อย่าอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆมันจะก่อเกิดเป็นปัญญาไม่ได้หรอกปัญญามันต้องเกิดขึ้นมาจากการคิดการค้นการคลี่คลายการแยกแยะการพิจารณา เพราะฉะนั้น เราก็ต้องรู้จักพิจารณารู้จักไต่ตองสิ่งใดก็ตามที่มาสัมผัสทางตาหูจมูกลิ้นกาย จิตเป็นผู้รับทราบเนี่ย มันมาครอบงำจิตใจไปไปอย่างไรครอบงำจิตใจให้มีความเศร้าหมองขุ่นมัวหรือมีความเบิกบานความผ่องใส จิตมันเป็นผู้บอกเอง เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆทั้งหลายที่มาเกี่ยวข้องเราก็ต้องรู้จากสภาพตามสภาพความเป็นจริงของมัน มันมันเป็นอนิจจังไหมมันทุกเป็นทุกขังไหมมันเป็นอนัตตาไหม สภาพความจริงมันมันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเนี่ยมันขึ้นอยู่กับปัญญาของเราจะที่จะเข้าไปคลี่คลายแยกแยะพิจารณาเห็นตามสภาพความเป็นจริงถ้าเห็นตามสภาพความเป็นจริงแล้วอยู่กับอะไรก็ตามเถอะ อยู่กับโลกนี้ทั้งโลกก็ไม่มีอะไรปีนเกลียวกันเลยไอ้ที่พวกเราทุกวันนี้มันปีนเกลียวกันปีนเกลียวกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาสัมผัสต่างๆหูจมูกลิ้นกายก็เพราะเพราะมันปีนเกลียวกับความจริง ไอ้ความจริงเป็นอย่างหนึ่งแต่เราไปยึดมั่นถือมั่นอีกอย่างหนึ่ง มันก็เลยปีนเกลียวกับความจริงพอปีนเกลียวกับความจริงมันเป็นไงมันก็บีบคั้นกันบีบรัดกันเหยียบย่ำกันก็เป็นทุกข์เท่านั้นแหละถ้าคลายออกคลายออกคลายออกด้วยด้วยปัญญาด้วยเราเองปัญญาที่คลี่คลายพิจารณาไปเห็นตามสภาพความเป็นจริงมัน มันก็คลายออกคลายเกลียวออกคลายเกลียวออกมันก็มันก็เบาสบายขึ้นเบาเบาขึ้นสบายขึ้นสบายขึ้นจนกระทั่งคลายเกลียวออกมาหาอะไรปีนเกลียวซึ่งกันและกันไม่มีเลยมีแต่ความจริงล้วนๆอยู่ด้วยความจริงล้วนๆแล้วจะมีอะไรเป็นทุกข์ล่ะนี่แหละทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแต่อยู่ภายในจิตในใจของเราที่ที่จะต้อง แก้ไขชำระลงไปที่จิตที่ใจของเราเพราะมันอยู่ที่นี่มันไม่ได้อยู่ที่นู่น มันไม่ได้อยู่ตามยอดไม้ใบหญ้าหรอกมันอยู่ในหัวจิตหัวใจของเราทุกคน เพราะนั้นน้อมเข้ามาที่นี่โอปนยิโกน้อมเข้ามาที่นี่ความสงบก็อยู่ที่นี่ปัญญาความรู้แจ้งก็อยู่ที่นี่ความละก็อยู่ที่นี่ เพราะฉะนั้นทุกท่านทุกคนให้ความสำคัญแก่จิตใจของตนเองแล้วเราก็สามารถที่จะนำพาจิตใจของเราไปสู่ความสุขได้อย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่านทุกคนให้ความสำคัญแก่จิตใจของตนเองให้มากแล้วก็ภาคเพียรในการประพฤติปฏิบัติด้วยกันทุกท่านทุกคนเด้อ รับพรนะรับพรจะอนุโมทนาให้พร พากันตั้งใจรับพร ยะถา วาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังเขปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะธามณิโชติระโส ยะธา ติโย วิวัญชันตุสัมปะโล วินัสตุมันเตภวัตวันตารายโย สุขี กายโยโก ภาวะ ภิวันธนาเส ริสนิจ โวยทายปัจจายโต ใจ ตาร ธรรมา ทันติอายุวาโน สุขัง ภารัง รัตนตยานุภาเวนา รัตนตยเตยสาม โดยคารวยขัพยาเวลาโสกาสตุจุปัตถวาย อาเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเสสโต ชายาเสติทนังลาพังโสติภาคยังสุขังพลัง เสริอายุจวันโนจาโภคังวุติจยาสวาย สันตวาสาจะอายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังการังรักขันตุสัพพเทวตา สัมภพุทธานุภาเวตายสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังการังรักขันตุสัพพเทวตา สัมปธรรมานุภาเวตายสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังการังรักขันตุสัพพเทวตา สัมปสังฆานุภาเวตาย สทาโสติ ภาวันตุเต อ้าวจัดอาหารทานกันเด้อจัดอาหารทานกัน ดูแลช่วยเหลือแบ่งปันไปให้ทั่วถึงเด้อ เอาจ่ายอาหารทานกันซะก่อนจ่ายอาหารทานซะก่อน